วันนี้ไม่มีงานครับ เงียบกริบ ว้าว เอาอะไรกินเนาะ ข้าวมายัง ข้าวบ่าย 2 น่าจะมาแล้วข้าว โอ้ ข้าวมาแล้วครับ โอ้ ลูกค้าคนแรกเลย ใส่เสื้อสีแดงด้วย เร็วหน่อย เร็วหน่อย หิว ข้าวแก๊กแก๊กเอ โอ้ ไม่มีงานครับ เงียบกริบ นี่มีอะไรบ้างไม่รู้ ข้าว โอ้ แรง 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 ข้าวครับ งานไม่มี จะกินแต่ข้าว เอ้ย โอ้ มีแต่รถแรงๆ ครับ ไม่มีงานเนี่ย ฮอนด้าเมื่อเช้าหม้อลมเบรกเสียครับ ฮอนด้าเมื่อเช้านะ หม้อลมเบรกตัวนี้เสียครับ ต้องเปลี่ยนหม้อลมตัวเนี้ย เนี่ยของมันเลยแหละ รุ่นนี้แหละเสีย เราเหยียบไปแล้วมันเลยต้องย้ำครับ หม้อลมเบรกฮอนด้าซีวิค แบบปั๊มนี่ใช้ได้อยู่ แต่หม้อลมนี่เสีย ต้องเปลี่ยนหม้อลมใหม่ หรือเซียงกงเอาก็ได้ครับ เซียงกง โอ้โห พ่อค้ากับข้าวนี่สุดยอดว่ะ ไอ้ร่มหาย เห็นอุปกรณ์พ่อค้ากับข้าวแล้วตกใจหมดเลยว่ะ พ่อค้ากับข้าวจริงเหรอเนี่ย ฮะ โอ้โห
งานต้องทำแล้ว
นี่นะ เดี๋ยวดูข้าวก่อน
โทรสั่งแบบไม่ได้เรียก
เอาธรรมดา เฮ้ย ได้ไมค์ใหม่ ลองไมค์ใหม่อยู่ดิ เขาลองไมค์ใหม่ มีไมค์แล้วตอนนี้ พัฒนา มีไมค์ใหม่กับข้าวครับ เสียงเดี๋ยวมือดูมือช่างก่อน โอ้โห ไม่อยากเลย มือให้ใครเห็นไม่ได้ครับ นี่อะไรไก่วะ
นี่หมู
โอ้ โอ้ เกาสักชิ้นหนึ่งสิ นี่นะ
ลองดู
ต้องเอาให้มันขึ้นหน่อย นี่อะไรเนี่ย
ต้มไก่
โอ้ ต้มแปลกๆ ก็ไม่เคยเห็นอันนี้ นั่นดูอยู่ อันนี้เหรอ นี่คือเหล็ก เมื่อวานยังเหลือถุงหนึ่งเลย ยังไม่กิน <laughs> เช้าลืมกิน ข้าวมาแล้ว นี่ผักครับ อ๋อ 184 1226 สวย รถสวยครับ สวย วันนี้ได้200ทั้งวัน <laughs> ปะยางได้101ไอ้อะไรนะ ยาบีเราขับได้101ไปเช้า มีรายได้200 บาทวันนี้ครับ วันนี้เยอะ ร้านกาแฟไปไหนวะ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่นี่หาเงินไม่ได้อยู่ โทรศัพท์นี่ มันหมดสภาพแล้วตั้งแต่โควิดอ่ะ โอ้ย เอาข้าวก่อน โอ้ ข้าวครับ ร้านกาแฟไปไหนวะเหลือแต่ร้านเจ้าของร้านหายไปครับ นี่ที่พัด โอ้ ภาษีไม่ขาดเว้ย68แหมสุดยอดอย่างนี้โอเคไปด้วยกันได้ <laughs> ไอ้ในรถเก่าๆภาษีไม่ขาดครับ มีแม็กด้วย แต่เป็นห่วงน็อตคลาสว่ะตัวหนึ่งยังไม่ได้ขันให้อยู่ดู น็อตคลาส ทำไปไม่ถ่ายหน้าหรอกถ่ายในข้างๆเฉยๆ ข้าวครับข้าว เอ้ย โอ้ร้านฝั่งนู้น ขายดีขายน้ำ20 บาทครับ อันนี้เสียงกงครับซื้อมาลงเบรกนี่ก็ได้เนี่ยเสียงกงใกล้ๆครับ เนี่ยร้านผลไม้ร้านมอไซค์โอ้มอไซค์เยอะครับเยอะมากเลย ผลไม้ ล้อ เดี๋ยวน้ำพริกครับ โอ้น้ำพริกเยอะครับตัวนี้ พริกอันนี้น้ำพริกกับหม้อใหญ่เลย เปิดดูหน่อย ไม่ให้มือช่าง ไม่ไหวไปเฮีย เฮียจะมีปัญหาอะไรเฮียมีเรื่องแน่งานไม่ทำแหม ปะยางโหคนปะแล้วเอาเงินไปอีก เบื่อยังไงเลย
ฝากคุณเอาเงินได้ไหม
ครับเอาเนี่ยซื้อไอ้น้องไก่ตัวหนึ่งเนี่ย
เป็นน้องแก่ตัวเอง
น้องไก่ตัวหนึ่ง ธรรมดาเราเป็นลูกน้องเขาก็ต้องอย่างนี้แหละ ไม่มีงานโอ้ย เอ้ยเอาเงินไปจ่ายเขาด้วยเนี่ย ไหน ผมเอาน้องไก่ด้วยดิ ตัวหนึ่งแกงตัวหนึ่งเอาเงินกับข้าว เนี่ย ซื้อฝากป้าป๋าด้วยถุงหนึ่ง
ร้านกินต้องใช้นี่
อ้าวนี่ไปกับข้าวที่ซื้อสมัย โอ้ <laughs> ย้อนสอนมาอีก <laughs> มีแต่ช่างใหญ่ครับ เดี๋ยวช่างขึ้นหน่อย โอ้ มีอะไรดีอันนี้ แต่ช่างใหญ่กับรถพ่วงข้าง โอ้ แจ๋วเลย โอ้ อย่างนี้มีการหลุดดิ เชื่อมอย่างนี้หน่อยแจ๋วเลยครับ โอ้
นี่แหละป๋า
โอ้ วิ่งดีว่ะ อย่างเงี้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ โอ้ย ขนข้าวสามสี่กระสอบได้สบายๆ เนี่ยนะ ข้าวครับ ข้าวมาแล้วครับ ข้าว ข้าว พุทธครับ ปึ๊บ โอ้ รถเยอะเหมือนกันครับ เข้ามาแต่วันวันนี้ ซิ่งครับ ซิ่ง พ่วงข้างครับ โอ้ แจ๋วเลยว่ะ ครับ ข้าว โอ้ รถเยอะครับ ร้านถ้อยเสีย ศรีสยาม ร้านใหญ่ที่สุด มึงเอาอะไร ไม่เอาอะไร นั่นแหละ แกงอะไร โอ้ อย่ากินน่องไก่เหมือนผมนะ เดี๋ยวเดินไม่ได้ <laughs> นี่แล้ว กินน่องไก่เนี่ยปวดเลยครับ แต่วันนี้จะลองสักน่องหนึ่ง ปวดให้มันรู้ไป แต่เรายังไม่กินไอ้ไก่ เอาไอ้น่องหนึ่งแล้ว โอ้ ตายเลย แต่นานๆ อาทิตย์ละครั้งได้อยู่ 2 วันไม่ได้ ครับ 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 อ๋อ หมดเร็วนะ แป๊บเดียวเนี่ย <laughs> เฮ้ย หมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่สี่อันเอง <laughs> ทำมา 12 อันหมดแล้วครับเนี่ย แบบ เข้าใจอยู่ครับ เด็กน้อยกินอยู่ อร่อยอยู่ ครับ ถ้าไปที่อื่นน่ะ 100 ได้สองถุงเองหมดแล้ว อันนี้ก็ยังเยอะ
ส่วนมากผม
ครับ
ผมบ่ได้เข้ามาสาขานี่ ผมไปเฮ็ดเครื่องอัดอยู่สาขาที่เพิ่น
ครับ
เข้ามาเราแต่ว่ามื้อนี้วันพุธเพิ่นหยุด
ใช่ นั่นแหละ
แยกออกแล้วก็เทปูนใหม่
ครับ โอเค ไปเถอะครับ เกียร์ว่างอย่างเดียวพุ่งเหรอ โอ้ ร้ายครับร้าย
เขามาขายให้ 1,200 นี่
โอ้ ซื้อไปเถอะ ดีแล้วครับ ครับผม
ก็พวก
ใส่พ่วงข้างครับ แจ๋วเลย
เอาบัญชีเราเขาเลย ไปเจ้าของที่หากินได้อยู่
ครับผมดีแล้วครับดีแล้วครับ
ว่า
กับข้าวของพ่วงครับ ไปแล้วลุงไปแล้ว โอ้รถเยอะว่ะ สงสัยจะเอากล้องมาตั้งสัก5กล้องแล้วเนี่ยชัดแจ๋วเลยทีนี้ ข้าวครับ น่องไก่หมดเร็ว <laughs> แป๊บเดียวหายแวบเลยเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> ไม่น่องไก่หมดเร็ว ครับ